ตับจ้ะสินี่กินตับ ผัวตกใจเห็นเมียกินเธออย่ากินคักหลายมันสิอ้วนว่าซั่นมันจ่อยบ่ทันแล้วล่ะที่รักเอ้ย กินแล้วก็ไปจุบผัว <laughs> เขาจะเหม็น ฝรั่งเหม็นกะปิ แซ่บพี่น้อง แซ่บแซ่บ อิหยังก็แพงอยู่แต่ว่า มันก็ต้องกินเนาะแต่ว่าเรากินอาหารบ้านเขาบ่เป็นแหม มากินสปาเกตตอกสปาเกตตีนั่นพิซซ่ากินนำเขาบ่เป็นดอก อยู่เมืองนอกผู้ใดได้ผัว อัน ดีก็ดีผู้ใดได้ผัวที่บ่กินอาหารไทยน่ะก็สิลำบากแหน่เพราะว่า คือเฮ็ดกับข้าวอาหารบ้านเรามันกลิ่นแรงอีหลีเนาะคือจั่งเรากิน พวกปลาทูเค็มปลาหอมไปจั่งซั้นน่ะ เอามาอบมาทอดสิมันก็เหม็นกุบห้องเลย ครอบครัวแหน่ อัน เมียกินกระเทียมก็บ่ได้เด้อเหม็นว่าซั่นว่าเหม็นกระเทียมเมียก็บ่ได้กินกระเทียม บางคนยังไปอยู่กับย่าจั่งซี้ ย่าก็จ่มเหม็นนั่นเหม็นนี่ แต่ว่าอยู่นี่ดีแหน่แต่ว่า กินหยังแฟนก็กินนำกินนำได้หมดยกเว้นแกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้น้ำมันดำเพิ่นว่า เว้าบ่ทันจบแฟนถ่ายให้ส่ำนั้นเขาฟ้าวเขา อาหารไทยเป็นอาหารที่แซ่บแล้วก็มีกลิ่นแรง คือบ้านเราก็หอมแต่ว่าเป็นต่างประชาติจั่งซี้เขาเจ้าก็ว่ามันกลิ่นแรงแหม พ่อลูกเขากินอิ่มไปแล้วไปคนละหม้องคนละบ่อนแล้วเข้าที่แล้ว มุมไผมุมมัน บ่ได้เฮ็ดวิธีเฮ็ดน้ำซุปน้ำหยังให้เบิ่งเนาะ เพราะว่า มันก็สายแล้วอีกอย่างหนึ่งสิพากันไปหาละธุระข้างนอกฟ้าวเฮ็ดฟ้าวกินซั้นเดะฟ้าวเดะฟ้าวแล้ว ฟ้าวแล้วใช้เวลาเฮ็ดเกือบอยู่2 ชั่วโมง อ้าวข้อยแซ่บข้อยเผ็ดพี่น้องเอ้ย อยู่เมืองนอกเฮ็ดกินเองหมดซุอย่าง บ่ค่อยสำบายคือบ้านเฮาเด้อ ซ้ำบ้านเฮานั่นย่างออกไป ขี่รถออกไปตลาด ไปปากซอยก็ได้กินแล้ว ไปร้านค้าก็ได้กินแล้ว อยู่นี่บ่เด้อ ลางคนสิบ่เฮ็ดกับข้าวบ่เป็นน่ะ ก็ซื้อเขากินที่เนี่ย ซื้อกินอาหารบ้านเขาเนี่ย บ้านเฮาเนี่ย ดีแต่ว่าหม่องแม่ปาอยู่มันเป็นอันนั้นเนาะ มันเป็นในเมืองเนี่ยนะ ย่างไปร้านไทยก็ 5 นาที ร้านกับข้าวอาหารถอกอาหารไทยก็บ่อึด แต่ก็สิให้แซ่บก็เฮ็ดกินเองล่ะพี่น้อง ถืกปากเฮา ซื้อเขาเจ้ากินก็มันก็แซ่บอยู่ล่ะ แต่ว่ามันก็ได้กินคาบเดียวเนาะ ราคามันก็คือจั่งเฮาไปซื้อเขากินก๋วยเตี๋ยวถ้วยหนึ่งนี่ก็ 350 จั่งซี้ มันก็คือกินคาบหนึ่ง แต่เฮาซื้อมาเฮ็ดกินจั่งซี้ เส้นโลหนึ่ง 400 จั่งซี้ เฮาก็กินหลายคาบจั่งซี้แหม กินหลายรอบ ผู้อยู่เมืองไทยผู้ใดว่า โอ้ย เมียฝรั่งกินเป็นตาอดเป็นตาอยาก มันแม่นอด มันแม่นอยากเด้จ้ะ เพราะว่า ถ้าว่าอดอยากมันก็อดอยากล่ะ เพราะว่าบางเทื่ออุปกรณ์ที่เฮาสิหามาเฮ็ดนี่มันก็หายากเนาะ ของเพื่อมันสิมาพร้อมกัน หรือว่าของมันสิแบบมีครบทุกสิ่งทุกอย่างคือจั่งบ้านเฮา มันก็บ่แม่นจั่งซี้นะ มันก็ได้เฮ็ดกิน เฮ็ดกินมันก็บ่คือบ้านเฮา เพราะว่าของมันบ่ครบแหม คือจั่งก๋วยเตี๋ยวแม่ปามื้อเนี่ย บ่มีจั่งโอใส่เด้อเนี่ย บ่มีโหระพากินกับ โชคดีที่สุดแล้วล่ะ ผู้ใดอยู่เมืองไทยเนี่ย กินไปจ่มไป อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเอ้ย หมดแล้ว สิหมดแล้วล่ะ เบิ้ลสอง <laughs> เต็มสองแก้มเลย อิ่มแล้วจ้า ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเบิ่งเด้อจ้าเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจที่เข้ามาชม เข้ามากดไลค์ แล้วก็อย่าลืมเด้อพี่น้อง กดกระดิ่งไว้ให้แม่ปาแหน่ พลาดคลิปใหม่ๆ เนาะ มื้อนี้แม่ปาขอตัวไปก่อนเด้อจ้าเด้อ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย